สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในช่วงเวลานี้เรารู้กันดีนะครับว่าฮุนเซนนะครับประธานสมาชิกสภาสูงสุดนะครับของทางกัมพูชานั้นได้ไปเยือนประเทศที่อยู่แถบตะวันออกกลางนะครับก็ไล่มาตั้งแต่ซาอุดีอาระเบียนะครับกาตาร์แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ประเทศตุรกีแล้วเรียบร้อยนะตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรผมจะเอามาอัปเดตนะครับก่อนที่ฮุนเซนนั้นจะกลับประเทศได้พูดคุยอะไรกับประธานรัฐสภาแห่งชาติตุรกีบ้างเดี๋ยวเรากลับมาเล่าสู่กันฟังนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะเพื่อนๆครับเรื่องราวนี้นะครับฮุนเซนนะครับประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชานะครับหรือว่า ประธานวุฒิสภาแห่งเขมรนั่นเองนะครับได้ไปพบปะพูดคุยนายนูมานกูตุนมุตนะครับประธานรัฐสภาตุรกีณอาคารรัฐสภาในกรุงอังการานะครับ ทีนี้เนื้อหาสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ที่วรรคสุดท้ายนะครับมีคนเอามาโพสต์เอาไว้ที่ Amazing World Culture Club นะครับ วี สี่ นะคือในช่วงแรกๆของข่าวนะครับอันนี้มีคนเอามาโพสต์เอาไว้เนี่ยเขาก็บอกว่าได้กล่าวถึงความสัมพันธ์นะครับของระหว่างทั้งสองประเทศนะครับทั้งของเขมรแล้วก็ของตุรกีเนี่ยมีความสัมพันธ์อันยาวนานของทั้งสองประเทศมาถึงหกสิบห้าปีแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยอ่าเขาก็กล่าวขอบคุณกันไปกันมาในฐานะที่เป็นอาคันตุกะนะครับมาเยี่ยมประเทศมาเยี่ยมเยือนมาพูดคุยเออมาสานสัมพันธไมตรีทีนี้นะครับ มันก็มีถ้อยความนะครับที่มีสาระสำคัญนะครับที่ผมอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังอันนี้ผมขออนุญาตอ่านตามเนื้อข่าวนะครับที่เขาได้มีการโพสต์เอาไว้เลยนะครับสมเด็จเตโชนะครับได้กล่าวขอบคุณประธานสภาที่ยกย่องคุณวุฒิภาวะผู้นำของของเขานะครับในฐานะประธานวุฒิสภาคนใหม่ฮุนเซนนะครับจะยังคงทำทุกอย่างเพื่อกัมพูชานะครับเพื่อรักษาสันติภาพและก็เสถียรภาพที่ยั่งยืน แล้วก็นายฮุนเซนนั้นก็ขอบคุณตุรกีที่ส่งรองประธานาธิบดีพรรคยุติธรรมและการพัฒนาตุรกีที่รับผิดชอบการต่างประเทศเข้าร่วมการประชุมสมัชชา ไอ ซี เอ พี พี ครั้งที่ สิบสอง ที่กรุงพนมเปญเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็ทางฮุนเซนนะครับได้ย้ำว่าจะเป็นแรงผลักดันให้เกิดความสัมพันธ์ทวิภาคีกับตุรกีในระหว่างการเยือนตุรกีในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด และประธานาธิบดีตั้งเป้าหมายที่จะบรรลุนะครับมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในการค้าขายร่วมกัน โอ้โห อันนี้ขอวิเคราะห์ในบรรทัดนี้นิดนึงนะครับว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นี่จะเอาเงินมาจากไหนนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังตามหาเงินเพื่อที่จะเอาไปทำโครงการต่างๆอยู่ ผมเชื่อว่า การที่นะครับฮุนเซนมาประเทศตะวันออกกลางเนี่ยผมว่าไม่ใช่แค่เรื่องของทุนในการขุดคลองอย่างเดียวนะ ผมมองอย่างนั้น น่าจะเอาไปทำในโครงการอื่นๆด้วย ซึ่งมีหลากหลายเขามีเป้านะครับ ที่จะทำโครงการค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการแต่ละโครงการมันใช้เงินเยอะมาก เขาก็เลยต้องพยายามที่จะหานะครับ ตอนแรกผมเชื่อว่าจีนน่ะจะพยายามลงทุนให้นะครับ แต่ปรากฏว่าเขาน่าจะประสบความล้มเหลวมาจากสีหนุวิลมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จีนก็เลยผมมองว่าจีนก็เลยต้องเริ่มถอยแล้วแหละ เพราะว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะครับ ทางฮุนเซนนะครับ แล้วก็ประธานสภาของทางตุรกีเนี่ยยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ความเห็นในประเด็นระดับภูมิภาคและก็ระหว่างประเทศด้วย ทั้งสองฝ่ายเน้นย้ำความจำเป็นในการเคารพอธิปไตยและและบูรณาภาพแห่งดินแดนของประเทศต่างๆทั่วโลก เขาสนับสนุนบทบาทสำคัญของตุรกีในฐานะคนกลางในกิจกรรมระหว่างประเทศ โดยเน้นว่าสงครามไม่สามารถที่จะยุติสงครามได้ มีเพียงการเจรจาและก็การเจรจาเท่านั้น ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะไม่สนับสนุนการคว่ำบาตรฝ่ายเดียว นายฮุนเซนสนับสนุนให้ตุรกีมองไปในทางตะวันออกเอเชียแล้วก็กัมพูชาจะได้ประสานงานกับประเทศในอาเซียน เพื่อทำให้ตุรกีเป็นคู่เจรจาเต็มรูปแบบของอาเซียน ในโอกาสนั้นฮุนเซนได้เชิญประธานรัฐสภาตุรกีเยือนกัมพูชาในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย แล้วก็ประธานสภานะครับได้ชื่นชมคำพูดของฮุนเซนเป็นอย่างสูง นายประธานรัฐสภาตุรกีนะครับได้ชื่นชมคำพูดของฮุนเซนและขอบคุณยินดีที่จะตอบรับคำเชิญของฮุนเซนนะครับ และพบว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะเยือนกัมพูชาอย่างแท้จริงอย่างแน่นอนนะครับ บทสนทนาจบลงด้วยดีแล้วก็เกิดผลที่ในบรรยากาศที่มีความสุขมากนะครับ หลังจากการประชุม ประธานรัฐสภาได้เชิญสมเด็จฮุนเซนนะครับ และคณะร่วมประชุมใหญ่ของสภาตุรกีด้วย แล้วก็สมัชชาแห่งชาติตุรกีในการต้อนรับสมัชชาอย่างอบอุ่นนะครับ อ่ามันอาจจะแปลความได้แบบว่าไม่ สอดคล้องหรือว่าไม่คล่อง ปากสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆ คือโดยสรุปแล้วนะครับ ก็เหมือนกับหลายๆประเทศเหมือนกับซาอุดิอาระเบียเหมือนกับกาตาร์นะครับ ที่เขาได้ ไปมาแล้วเนี่ยนายฮุนเซนก็ไป กล่าวนะครับว่าเออให้ทางตุรกีเนี้ยสนใจนะครับในส่วนของเอเชียเหมือนกับจะเปิดกว้างนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจาะจงไปที่กัมพูชาหน่อยนะครับในเรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ยถ้าสนใจก็ทางกัมพูชาหรือว่าเขมรเองเนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับได้ทุกเมื่อนะครับก็คือมีในเรื่องของการค้าการลงทุนนี่แหละเป็นตัวจักรตัวหลักสำคัญนะครับที่ฮุนเซนนั้นอยากให้ทางตุรกีนั้นไปดูในเรื่องนี้นะครับทีนี้เอ่อผมมองว่าถ้าสมมุติว่าฮุนเซนเนี่ยไปคุยกับหลายๆแห่งหลายๆที่แบบนี้นะครับผลมันจะปรากฏว่าการลงทุนของซาอุดิอาระเบียกาตาร์แล้วก็ตุรกีเนี่ยเขาไปกันจริงๆแล้วทีเนี้ยถามว่าถ้าเขา ตกลงกันทั้ง สามสี่ ประเทศเนี่ยจะทำยังไงถ้าถ้ามันชนกันนะแล้วก็ถ้ามันจะเป็นในรูปแบบเดียวกันเนี่ยกัมพูชาเนี่ยจะรับพิจารณาอย่างไรผมว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เอ่อสับสนนะครับสับสนงงงวยอยู่พอสมควรนะแล้วก็การสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจให้กับประเทศตะวันออกกลางที่ไปเยือนที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าอาจจะยากขึ้นนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ทางตะวันออกกลางทั้งสี่ประเทศที่ไปมานะ สามสี่ ประเทศอีกประเทศนึงผมจำไม่ได้ว่าประเทศอะไรที่ไปมาเนี่ยแล้วถ้าเขารู้ว่าเอ้ย ไปทาบทามทั้งสี่ประเทศแต่ว่าประเทศผมเชื่อว่าอย่างอย่างเราเป็นคนไทยเนี่ยเราอยากไปลงทุนที่จังหวัดอื่น เราก็ไม่อยากให้มีคู่แข่งถูกไหมเพื่อนๆเออแล้วทีเนี้ยเกิดว่ามีการตอบรับทั้งสี่ประเทศที่จะมีการค้าการลงทุนร่วมกันคือการค้าเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่การลงทุนภายในประเทศเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะเกิดการห้ำหั่นกันในเรื่องของธุรกิจหรือเปล่านะครับแล้วก็ทั้งสี่ประเทศที่ทางฮุนเซนไปเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยมีความขัดแย้งลึกๆภายในกันบ้างหรือไม่หรือว่าถ้าถ้าสามัคคีกันดีคงไม่มีปัญหานะฮะแต่ว่าถ้าเขาแต่ละประเทศทั้งสี่ประเทศที่เขามองเอาไว้เนี่ยแล้วก็เชิญไปที่ อ่าประเทศกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยจะปรากฏว่ามันมีข้อขัดแย้งอะไรอยู่หรือเปล่าอันนี้แค่สันนิษฐานนะครับสันนิษฐานเฉยๆพูดง่ายๆเหมือนกับเรานัดสาวไปเที่ยวอ่ะสี่คนน่ะเออไปเที่ยวในสถานที่เดียวกันน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะสับรางกันยังไงอะไรแบบนี้นะผมก็คิดตื้นๆอ่าตามภาษาผมที่ไม่รู้ในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจสักเท่าใดนะครับแต่ว่าถ้าเรามองว่าเกิดการแข่งขันมันมันจะไม่ใช่การแข่งขันอ่ะมันจะเกิดการอ่าแย่งชิงมากกว่านะครับอันนี้น่ากลัวนะเพื่อนๆปรากฏว่าต่างคนต่างแย่งชิงกันไปแย่งชิงกันมาแล้วสุดท้ายไม่มีใครไปลงทุนเลยนี่หนาวนะผมบอกได้เลยว่าหนาวและเจ็บใจมากนะครับจะกลายเป็นประเทศล่มจมล่มสลายได้ในอนาคตนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองอย่างที่ผมมองหรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูในสิ่งที่ฮุนเซนทำทุกวันนี้เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ในอนาคตบ้างหรือเปล่ายังไงเพื่อนๆช่วยแนะนำกันเข้ามา ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเหลือเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปอย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ